มานะครับ remap ยูโร 4นะครับ เครื่อง 2005นะครับ remap แก้หน่วงนะครับ แล้วก็แก้ไฟล์นะครับ แก้ไฟล์จากค่ายอื่นย้ายมาที่อู่ชลธิชานะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ มาดูรอบเครื่องครับ อีกทีนะครับ เดี๋ยวดูควันนะครับ สเต็ปนี้แรงไร้ควันนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เจ้าของรถหน่อยครับ เป็นไงครับมา remap จากค่ายอื่นแล้วมาให้ผมแก้ไขให้ใหม่ทำใหม่
มาที่นี่แล้วไม่ผิดหวังครับ
ครับ
ทำแล้วจบ
การตาการวิ่งเข้าเกียร์เป็นไง
ก็เข้าเกียร์ดี
ครับ
คลัตช์ลื่น จับดี
จากเปลี่ยนคลัตช์ มาใหม่ๆกับมาคลัตช์ชุดใหม่นี่รู้สึกแบบว่า
ก็คนละเรื่องเลยครับ
คนละอย่างเลย
ขับดีขึ้นเยอะ
สรุปคือว่า
เหมือนได้รถใหม่
โอเคครับขอบคุณครับผม
ครับ
ครับ